มาซื้อของมาซื้อของนะครับ สวัสดีฮะทุกท่าน อ่า จะกลับยังไงล่ะบานี่ ฝนตกมาแล้วอย่างแรง โอ้ยมืดครึ้มมาเลยนน เอาเรื่องอยู่นะ ทำไงดีอ่ะมาซื้อของกันต่อ เดี๋ยวเลือกของกันต่อ รอฝนตก มามามาซื้อของซื้อของ เมื่อกี้ไปซื้อน้ำมันโอ้ขับรถมาอย่างกระหน่ำอย่างเร็ว มาถึงนี้พอดี โชคดี ที่ยังมาถึงนะฮะแต่ว่า จะได้กลับกี่โมง อ๋อยังไม่รู้เลยนะครับตอนนี้ ช้อปปิ้งแบบสบายใจเลยไม่ต้องเร่งไม่ต้องรีบ จะเอาอะไรไปมั่งเมื่อกี้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ นั่งรอมานานเลยครับท่าน ไม่ไหวแล้วนะฮะต้องกลับ ลุยฝนแล้ว เหมือนไม่หยุดอ่ะ ตากฝนนี่เป็นไข้หรือเปล่ากลับบ้านต้องอาบน้ำนั่นไง รอไม่ไหวรอไม่ไหว ไปจัว เอออึ๊บอายา กลับบ้านนะฮะ ลุยฝนกันไปเลย พอได้อยู่ กลับบ้านก็อาบน้ำเลยพอดี ไม่ไหว อ่า กลับบ้านกันเลย let's go โอ้ ดูฝน ฝนฟ้าคะนองเป็นแห้งๆ อืม ที่ฝั่งนู้นทำไมมันแดดเป็นแดดเนาะ ฝั่งนี้แล้วทำไมมัน ถึงแบบว่า โอ้ฝนตกลินลินกลับไปอาบน้ำอาบท่านะฮะ โอ้ย เงียบเลยถนนโล่งเลยขับคนเดียวสบายเลย ขับคนเดียวไปเลยสิจ๊ะ โล่งๆเลยอ๋อมีแล้วมาคันหนึ่งนู่นไกลๆนู่น อ่าเดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ้านดีกว่านะฮะทุกท่านขออนุญาต ขับรถก่อนเนาะ โอ้ย ยังไม่ถึงบ้านเลยทุกท่านล่าสุดตกหนักกว่าเดิมอีก โอ้ เมื่อกี้ทำท่าเหมือนจะหยุด โอ้ my god ทำใจครับช่วงนี้หน้าฝนเนาะ นี่ฮะ ดีนะเอาซองกันฝนมา ฝนเข้าตา โอ้ ว้าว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  เป็นอย่างนี้ตลอดเลยไม่ดี ดูฮะ ของเราก็ อ้าว โอ้ไม่หลบแล้วเปียกแล้วนะครับ ขับยาวๆเลยกลับไปถึงบ้านเลย ทำไงได้อะ ยีทำท่าทำทางเหมือนจะหยุดโธ่พ่อคุณ นะ เด็กๆก็เลิกแล้วก็โอเคหน่อย โอ้นี่ก็มีเซอร์กันฝนกันหรือเปล่า รถพ่วง น้ำกระจาย ดูบรรยากาศ อ่าลุยฝนกันเลยดีกว่านะครับลุยฟ้าลุยฝนกันไปด้วยกันเลยนะฮะ ทำไงได้นะครับก็มันฝนตก ยอดครับ อ่าใจเย็นนะใจเย็นใจเย็น อ้าว หนักไปเรื่อย ดีใจ โอ้โห สบายใจเลยนะพี่ ฮะกลับมาถึงบ้านแล้วอาการก็ฝน เริ่มหยุดแล้วนะครับทุกท่าน ฝนฟ้านี่เนาะ แกล้งเราหรือเปล่า พอมาถึงเฮียนถึงซานถึงบ้านถึงช่องแล้ว ทำไมทำไมมันถึงได้หยุดแบบนี้ เดี๋ยวนะครับขอข้ามทางก่อน โอ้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 ยไม่ได้ตั้งใจนะจ๊ะ มันเป็นเองนะคะ <laughs> มันเป็นเองนะครับมันเป็นเองนะไอถุงมันไปโดนนะ ผมไม่ได้กดนะ ผมไม่ได้กวนจ้ะ <laughs> ไม่ได้กวนนะครับ เอาเอาอีกแล้ว <laughs> ถึงบ้านแล้ว อ้าวเป็นไง ทำไมเดินแบบนั้น
ระบม
เป็นอะไร
ใครทับไปดู
ดีมาก เอาไปเลยเธอจ๋ารางวัล
สวัสดีค่ะ
คนขยันแห่งปี ทำงานเยอะๆจะได้หายไข้ <laughs> อ่ะเอาลงเดี๋ยวจัดเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยจะไปอาบน้ำเลยดูก็เป็นไข้กันยาวเลยทีนี้ เดี๋ยวค่อยมาจัดก็ได้คันว่างไปมันคันเหนื่อยก็พักก่อน แต่ถ้าทำได้ก็ทำไหนอาการเป็นไงบอกหมอสิ อ๋อมันก็เป็นแบบนี้แหละก็ต้องดูแลสุขภาพร่างกายหน่อย
ไม่ไหว
<laughs> ไม่ไหวอะเอาเอาค่ะ นอนพักซะถ้างั้น เดี๋ยวค่อยจัดการเองค่อยไปอาบน้ำก่อน ค่อยกลัวเป็นไข้นะ นะกลัวเป็นไข้เหมือนกันนะผมก็ได้ เอารถเข้าบ้านก่อนทุกท่าน แม่กระเป๋าเอามาทำไมมันเปียกเดี๋ยวค่อยเอา เออ ฝนตกแรงไหมตรงนี้ เออนั่งรอตั้งนานโอ้โหฝนแบบไม่ยอมหยุดอะ แรงใช่ไหม หนักเลยอะ อ่ะทุกท่าน เอารถเข้าไปเก็บ อาบน้ำก่อนเดี๋ยวค่อยออกมานะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวเป็นไข้ที่ชนคนที่ใช่แอะแห่ไม่ใช่นะครับ เป็นไข้มาเดี๋ยวงานเข้า กลับมาถึงบ้านเรา อุ้ย อากาศดีจังเลยอย่างนี้สิมันถึงจะน่าน่านอน อายา โอเค ถึงบ้านแล้วฮอดบ้านแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะไปอาบน้ำอาบท่าก่อนนะฮะทุกท่าน ฝากคลิปไว้เท่านี้นะฮะขอบคุณที่รับชม บ๊ายบายครับเก็บหมวกก่อน บ๊ายบายครับ